ตูมเมนูเนี้ยเขาเรียกว่านาซีเลอหมักครับทุกคน
ตัวซอสซัมบัลแค่คลุกกับข้าวกินก็โคตรอร่อยแล้ว คนแถบมาเลอินโดนะครับจะชอบเมนูนี้มาก
ทุกวันนี้ถ้าอยากกินเมนูปลานะปาล์มเดินหาปุ้มปุ้ยก่อนเลย
อย่างอันเนี้ยเป็นปลาซาร์ดีนทอดในซอสซัมบัลฮะ
มันเป็นซอสที่คล้ายๆกับน้ำพริกบ้านเราอะครับ
ตูม
แต่ว่าเป็นสไตล์มาเล
ซอสซัมบัลนี้ท่วมๆเลยครับ แล้วปลาเนี่ยมาเป็นชิ้นใหญ่
อย่าเรียกว่าชิ้น เรียกว่าท่อน
ๆกลิ่นกับสีนี่จัดจ้านนะครับ แต่เดี๋ยวขอชิมดูก่อน รสเผ็ดหอมครับ แล้วซอสซัมบัลเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อปลา มีความเค็มความหวาน
บางคนกินเนี่ยเขาจะยำๆรวมกันเลยครับ แต่ปาล์มชอบกินเป็นคำๆอย่างนี้มากกว่า
อร่อยมาก
สาบานได้ก่อนกินปาล์มไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้นะ เปิดประสบการณ์โคตรๆซอสฉ่ำๆนี้นะ อัดกับข้าวคำโตๆปลาทอดของปุ้มปุ้ยครับ ทอดมาดีมากเลยทุกคนมันชอบมากเลยนะ เนื้อมันแน่นแต่ว่านุ่มฮะทำเป็นเล่นยิ่งกินยิ่งเผ็ดเหมือนกันนะครับเนี่ย ใส่ถั่วหน่อย ไข่หน่อย เผ็ดเค็มหวานหอมพริก แล้วเดี๋ยวนี้คือง่ายจัดครับแกะกระป๋องเทอร่อยเลย มันเผ็ดเอาเรื่องนะทุกคนแต่ว่าแบบอยากกินเรื่อยๆอ่ะกินได้อาทิตย์นึงติดๆกันนะอร่อยมากครับแล้วหาซื้อง่ายอันนี้ปาล์มได้มาจากเซเว่นนาทีนี้ถ้าจะกินเมนูปลานะปาล์มว่าต้องปุ้มปุ้ยเท่านั้นมีหลายเมนูหลายรสชาติมากครับไปลองกันดู